ทีมงานหากินหมานตัวแรก ตัวบักใหญ่
อยู่หยังครับ มันกล้ามใหญ่เนาะ
ตัวแรกแหกหมาน ตัวบักใหญ่เนาะ
เข้มหากินหมานน่ะ
อัดคลิปกัน เมื่อเช้าหนูไปเก็บเห็ด
เมื่อเช้าไปเก็บเห็ดบ่ได้เอานี่ บ่ได้ไป ตัวที่สอง
มาสับหน่อไม้ตัว
นึกว่ามันแบบเตรียมมาอัน หาอีปู
กินบ่มื้อน่ะ
โอ้ย บ่ได้เอาลงมา เดี๋ยวสิลงมาอีกอยู่ เบิ่งอีพ่อลาวไถบักสมโพธิหนูถิ่มเบิด
ยังไง อันพี่ไอ้ไถเบิดนั่นน่ะ ไถหวานนั่นน่ะ เดี๋ยวนะแม่ไปก้นให้แล้วน่ะ ให้กงตะกบเนี่ยแม่เนี่ย
บรรยากาศท้องทุ่งนา
เดินเสือนั่นเบิดแล้วยังไง สับหน่อไม้ไปแม่
จับบ่เชื่อนะจักหน่อยเด้อ
แม่เจ้าสิ
สิไปแกงใส่เห็ดขม
ได้จ้า เอาฝากเด้อ แกงมาฝากเด้อ
หาจกเอาในฮู
บ่มี
คืนนี้ฝนตกบ่อย่างแฮงเนาะ นายแม่ได้แล้ว
ตักเอา ตักเอากันได้
หาอยู่หากินพี่น้อง ช่วงโควิด ก็ต้องเข้าตลาด นี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ เตรียมซักลาดไว้ นั่น
ตัวบักใหญ่
เห็นตัวมันแล้วติ
ทดลองงองสิ นี่จ้า
ตัวใหญ่ ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
ปูแม่ ปูแม่
ตัวแค่นี้ ปูน้อย
ไม่ใช่ปูเทศปูดอง
ผู้น้อยน่ารัก
เอ๊ะหางหูกู
โอ้ย
ขึ้นมา
นี่ได้จักตัวแล้ว สองตัว สามตัว
แม่
อิหยัง
นี่หนัง
หาง่ายมื้อนี้แทบบ่ต้องกล จกหา
ใส่ไปแล้วหูน้ำขุ่นก็เอ้า
เอาถึงก็บ่ถึกถัง นี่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 เนี่ยขึ้นมาถึงนี่ไงเออ
เอาคือแค่เถอะนะ
<laughs>
ตัวนี้ต้องนี่แหละ
ไปล่ะ
ได้ปะ
ได้
โอ้ตัวใหญ่อยู่โอ้ปากกามกองมาตะเนี้ยตะเนี้ยเออ
จะให้กินจังได นี่ตัวนึงเอ้า
ทีมงานหากินหมานหมานทุกอย่าง ทางนี้ได้ย้ายทางนี้เดี๋ยวมันคือบ่อนบ่อนดึบๆอยู่ทางนี้
ไหน บ่ยึดไปทางใดอีก
ไปเบิ่งป้าดแม่เดี๋ยวเบิ่งไกลๆดู
อ่อนบ่
โอ้กามโกง
อ่อนสิ
อ่อนดอก ไปต่อ ฮึบ
เลือดเลือดเลือด
ฮึบ
เลือด
เออ มื้อนี้บ่ต้อง ใช้พลังงานเยอะเลยนะยาย ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่
น้องจับบ่ถือ
น้ำหงเอาเจาะไอ้แจ๊ะ บรรยากาศทุ่งนา
จูบลัดกันเลย
ได้เสย
หูใหญ่บาดกูรู้กันเหรอ
เบิ่งเท้าเดียว เบิ่งตัวนี้
ใหญ่มาก
สุดยอด ไปเบิ่งคราวเดียวได้
เอาไปไว้ทางไว้
ได้เสย <laughs> โอ้ หนูได้ตัวหนึ่งกล้ามใหญ่คือกันยาย เลิศ เบิ่งบรรยากาศไฮ่อ้อย โอ้ เอามาเทไว้ยาย เทไว้
เนี่ยหมานเด้อ บ่ได้คน
เออ อ้วนพลาดแล้วจ้า อ้วน
มันสิว่าบ่เอิ้นมันดอกนะ
อู้ เอิ้นหยังมันอยู่เทิง หาไป ทุบไป เอา ตัวนี้
ส่ำฝ่ามือนะ
ปลาเนาะ ปลานี่ปูทะเลเนาะ คราวเดียว เออ ไล่มันอีก ไล่มันอีก ทุ่นแรงไปเยอะ นี่ยาย นี่ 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 นี่
เอา เอา เอา
สองหู
ตัวอีปู
สร้างสองหูเก่งๆ
สร้างหูหลอกพร้อมอ่ะ
ตาไปห้องผู้เดียวเฮ็ดสองหูรัดกันสิแม่
เออ หูเข้าหูออกเรียบร้อยดี
เก่งกว่าคนเป็นไปบ่ได้ละ
เห็นบ่นี่ตัวบักใหญ่ ปึ๊บ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง เอ้ย นี่ ไปอีกฮะ นี่
อีกแล้วเนี่ย
เออเออเออนี่
ออกมาดีๆ
ออกมา เอา
บ่เห็นตัว
มั่วอีหลี นี่
มีของแท้ น้ำปึ๊ด ป๊าด หูหน่อย หูหมดละ เนี่ย อันนี้ของแท้
ของแท้ตัวใหญ่ จับจึกลงไป ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
สั่นๆ มันย่านเลยแม่
นี่อีกหูหนึ่งเนี่ย อยู่ตีนลูกเนี่ย นี่ มาเลย ออกมา ออกมาเลย นี่ นี่มือ โอ้ คุณยาย ห้าหกตัว เลิศ อึ๊บ
แม่ แม่
อึ๊บ เอา
ได้ผลเนาะ
ผักบุ้งก็มีแต่ยอดงามๆ ก้นปูเสร็จแล้วจังเก็บผักบุ้งกัน
เฮ็ดรอมันก่อน
เออ เอามาแล้ว เอามาแล้ว ฮึบ
ลงไปไว้เถอะ
ต้องมีลูกรอเด้ แต่มันใหญ่ดิ
บ่ซ้ำมื้อนั้นดอก
มื้อนั้นยังแดดพร้อมเนาะ
มื้อนั้นแดด
ก่อนนี่เนาะ ทั้งแดดฮ้อน เออ
เมาเหล้า
ทั้งเมาเหล้า กินเหล้าแล้วก็มาก้นปู เจ้าตัวยาย พาลูกกินน่ะ
ผู้ซื้อมาแล้ว
อีหวัน
กันเดี๋ยวขยะกันละที่เนี่ย
ไม่เอาที่มาซื้อมากินหรอ
บ่แม่นสิไปเก็บเห็ดบ่ไหว
อย่ามาแต่ง <laughs> อู้ ตัวบักใหญ่
ไปบ้านก็ได้กินเราสองมื้อแล้ว
เงินก็มีบ่ซื้อกินเองก็ช่วยบ่ได้แล้วเนาะ
ร้านค้าก็มีขาย
เออ เราบ่ได้อยู่นำพวกหนูแม่
กลัวอย่างไรเนี่ย
คนปู
สองตัว สามตัว
จักตัว
สอง
พุ่นๆ ดำๆ พุ่น อึ๊บ เออ
เห็ดปู
จ้า นี่ตัวหนึ่ง นี่ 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 นี่
นี่บ่น่ะแม่ มันเป็นดำๆ แดงนะ
บ่เห็นแต่ก้อนขี้ดิน <laughs> สุดทาง
สุดทางเอาเปลี่ยนทาง
พุ่น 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 นี่ นี่ อยู่ข้างๆ นี่ นี่ นั่น นั่น ได้ไปแล้ว นั่น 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 ขึ้นฝั่งแล้ว อึ๊บ อุ้ย ตัวเป็นไง
เดี๋ยวประทัน
ฮึ โอ้โห
ไม่รอเรียนมือขมัง
นี่แม่กำลังไล่มาทางนั้น หาลัดกัน
ง่ายเสียเดียว
<laughs> อู้ย บ่ได้แม่
แล้วกัน
หาลัดกัน ฮึบ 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 เออ สองตัว นี่ดำๆ อึ๊บ อึ๊บ ตัวเป็นไง อึ๊บ พี่อีกตัวหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ สอง
สาม
สาม นี่ โอ้ มันอ่อนอยู่ตัวนี้
ตายแล้ว สิ้นพระชนม์แล้ว
<laughs> ปลาตาย เออ ปูตาย มันเดือดดำๆ เอาบ่แม่น อยู่นั้นน่ะเป็นตามี
มันโคขาเราเนี่ย
สุดอีกหนึ่งทาง <laughs> ยายมาคุบกบใส่พวกหนูแม่ กบมีหาง
สวยชัดเนาะ กบสั่นหนูแม่ตัวใหญ่ไหมเนาะ
โอ้ อะ นายแม่ โอ้ ได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง พุ้นล่ะ เครื่องถังสีแล้ว หาต่อ หาต่อ นี่ นี่ลูก นี่ ในหอยรถไถนี่
รีดอีก รีดเพื่อ
พอรถไถเรียบร้อย
โอ้โห มันจับตัวนึงเนี่ยพร้อมกันเลย
เออ ฮึบ ก่นปูเสร็จแล้วก็เก็บผัก
แต่ยอดสวยๆ
เนี่ยสวยๆ เพียลูกเพีย นี่ยอดงามๆ เก็บผักบุ้งนาที่เอิ้น
ผักบุ้งนา
ผักบุ้งนา มันจะยอดงาม
ๆ สวยๆ โปยเปะ
พี่ทางพี่
ไปขายกัน
เก็บไปขายก็ได้ แต่บ่ได้มันปานนั้น
ไปขายตัดเงียบๆ เนาะ
เออ พี่ทางพี่ลูก เดี๋ยวสองยอดสามยอดทางพี่ นี่มันจะยอดงามๆ
นี่นะจ๊ะ
ผักปลอดสารพิษพี่น้อง เก็บคราวเดียว
5 บาทแล้ว
ซาซาก็ได้ <laughs> นี่ดี หลายโพดพี่น้อง นี่คุณ ไปนี่ตะป่าผักบุ้งเต็มไปเบิด ได้ยอดงามๆ เนาะ รอบนี้สิแม่นรอบสุดท้าย พ่อเราสิไถแล้วเนาะ ไถแล้วรอพู้นแหล้ว เกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหล้ว ก็สิปงขึ้นมาใหม่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ข้างคลองไม่อยู่เนาะ
อยู่เรื่อง
อยู่เรื่องนี้
สร้างของไผ
ก็สิไถ ไถเบิดเด้อพี่น้อง
มันตายไป
กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ได้หยังแหน่ ได้ผักบุ้ง
มากินก๋วยเตี๋ยวติพ่อ
บักม่วง หน่อไม้ ผักอีเสดก็ได้ ปู ปู ม่วงกี่หล่อนก็เข้าเดียว นี่ล่ะ ของจากสวน จากนา
มาสิมากินตำ
ม่วงกะหล่อนพร้อม อันนี้มะม่วงอีหยังแม่ในกระตาเนี่ย ม่วงเขียวเตะ
ใช่
เนี่ย
มะม่วงเขียวเสวย
ม่วงเขียวเสวย หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้
หน่อไม้บ้าน
หน่อไม้ไผ่บ้าน นี่ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินบ้านเฮาแบบบ้านๆ นี่ล่ะ บ่ได้ซื้อดอก หาเอา ผู้ใดมันก็ได้ ผู้ใดบ่มันก็บ่ได้ สอนแต่อีปูนี่ล่ะนะยาย เอ้ย เมนูหยังยาย ปูดองติ
ดอง
ดองใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า
ดอง ดอง